ทิปเตอร์ดังเผย Galaxy S26 Ultra อาจเปลี่ยนชื่อเป็น S26 Note ส่วน S26+ อาจเป็น S26 Pro ทาง Samsung ได้เริ่มใช้ชื่อ Galaxy S Ultra มาตั้งแต่ S20 Ultra แล้วนะครับ และก็ใช้มาตลอดจนเราเริ่มเห็นหลาย ๆ รุ่นที่เปิดตัวตามมาในชื่อ Ultra เพื่อสื่อถึงความเป็นรุ่นท็อปสุดในซีรีส์อีกด้วยครับ แต่ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลว่าทาง Samsung อาจเปลี่ยนชื่อเรียกอีกครั้ง ด้วยการใส่คำว่า Note เข้ามาแทนครับ โดยข้อมูลนี้มาจากทิปเตอร์อย่างโยเกสบราได้ออกมาโพสต์ผ่านไวโบพูดถึงการตั้งชื่อแปลกๆของสมาร์ทโฟนจอพับของ Google ว่าไม่ใช่แค่แบรนด์เดียว เพราะเขาได้ยินมาว่า Samsung กำลังจะเปลี่ยนชื่อรุ่น Ultra มาเป็น Note และรุ่น Plus มาเป็น Pro แทนครับ อย่าง S25 Ultra เป็น S25 Note ซึ่งก็มีผู้ใช้งานบางรายไม่เห็นด้วย และคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้น และตัวทิปเตอร์เองจึงตอบกลับว่า Samsung กำลังอยู่ในการตัดสินใจ และอาจเปลี่ยนมาใช้จริงตอน Galaxy S26 Series ก็เป็นได้ครับ แต่ก็ยังเป็นแค่ข่าวลือที่อาจไม่เกิดขึ้นจริงนะครับ เพราะจากข้อมูลของทิปสเตอร์ก็ยังบอกว่าอยู่ในช่วงตัดสินใจ แต่ถ้า Samsung เลือกใช้ชื่อแบบใหม่นี้จริง ก็อาจจะสร้างความสับสนให้กับผู้ใช้งานว่า แล้วตกลงจะเป็น S หรือ Note กันแน่นะครับ